เป็นมื้อหนึ่งที่เฮ็ดงานที่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ กินไก่หิวข้าวครับ หิวข้าวครับ หิวข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งกินผมกินกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวก้องหล้านาหนองโดนกับจอหนุ่ยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดงานเบิดมื้อ ลูกค้าอู้หลายเลยมื้อนี้ลูกค้าเต็มร้านครับพี่น้องครับ ว่าลูกค้ามาตั้งแต่เช้าเนาะ เพิ่นน่าสิมาเที่ยวเนาะครับเนาะ แม่นบ่เพิ่นน่าสิมาเที่ยวแม่นบ่ เที่ยวงานอิหยัง
ดอกเบญจมาศบาน ในม่านหมอก
อ่า ดอกเบญจมาศเนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่จักคือกันครับ บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้องบ่เคยแล้วก็บ่เคยไปเล่นอีกครับพี่น้อง ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาหรือคนที่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะครับ เอ้ยพี่น้องอ่า แนะนำหน่อยเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดครับม่วนบ่เป็นตาไปบ่ผมก็บ่เคยไปคือกันครับ แต่ว่าปีนี้ ฟังเบิ่งครับเทื่ออ้ายเลาพาไป ข้าวต้มมัดครับพี่น้องครับข้าวต้มมัด มัดละสิบบาทผมก็จักเนี่ยข้าวต้มมัดข้าวต้มใส่ ใส่หมูครับพี่น้อง อ้าย เอื้อยเพิ่นซื้อมาแต่ตลาด กินไก่หิวข้าวครับ อืม มันหมูล้วนๆมาครับ มันหมูล้วนๆพี่น้อง ข้าวต้มหมูของแท้ มันหมูล้วนๆเลย หิวข้าวครับ หิวข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งกินผมกินกาแฟไปสองแก้วแล้วมั้ง กินกาแฟไปสองแก้วเนาะ ถึงเกิดนะกินกาแฟไปสองแก้วครับ หิวข้าวปะ กินโรตีปะ ไปตลาดปะ คือหยัง บ่มีเงินอยากไป เงินบ่มีก็อยากไปตลาดละ เจ้าของมีเงินจักบาท เดี๋ยวมื้อแลงจะไปตลาดกันครับว่าสิได้อิหยัง ก็จะบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องไปตลาดกันเพราะ พอไปพอมาครับเมื่อยอะ เฮ็ดของแต่ดึกๆพู้นมื้อนี้ก็ได้ เฮ็ดของขายครับพี่น้องครับ ฮะ ต้มมาม่าบ่ครับ อ้าวอยาก <laughs> ยอมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ซื้อจั่งใดพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องที่เราเฮ็ดงานเมื่อยครับเมื่อยเมื่อยอยู่ ว่าเราใช้เวลาตื่นแต่เช้าหน่อยหนึ่ง ตื่นผมตื่นตีสี่เนาะ เพราะว่ามาเตรียมของเอื้อยเลาเฮ็ดของหลาย เพราะว่าต้องช่วยเลาช่วยเลาซุอย่างเพราะว่า ต้องหมุนช่วยเอื้อยเฮ็ดหาเงินหาคำเนาะ เพราะว่าเอื้อยเลาก็ช่วยซุอย่างซุแนวกับอ้ายเนาะ <coughs> เดี๋ยว จั่งใดก็จั่งเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ ช้าหลาย สองมื้อครับเมื่อวานนี่ก็เพิ่นน่าสิมีงานนะครับ มีงานคนเลยมีหน่อยหนึ่ง ก็ เบิดข้าวหลายหม้ออยู่ครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้ครับแวะมาซิมมาหยังได้เด้อครับพี่น้องครับอยู่ร้านครัวสวนป่าเนาะ อยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับพี่น้องครับจังหวัด นครราชสีมาเด้อ ก่อนสิขึ้นอ่าวังน้ำเขียวครับพี่น้องออกมาจากปาก พี่น้องแวะเลี้ยวคันออกมาจากปากเลี้ยวซ้ายเลยครับทางซ้ายมือเลย กินอ่าง <laughs> หิวข้าวแล้วเพิ่นหิวข้าวนะ กินแต่ข้าวแต่เช้าๆพี่น้องครับ กินข้าวคาบเดียวครับ มื้อแลงก็จักสิกินหรือบ่เพราะว่ามันบ่ค่อยหิวนะครับเพราะเราอยู่กับกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดแต่กับข้าวกับน้ำแล้วเราเห็นเราก็เบื่อ กินซุแนว อยากหยังคิดหยังก็กินกินได้ซุอย่างเพราะว่า เพราะว่าเป็นร้าน ร้านเอื้อยของเจ้าของ เลาอยากหยังเลาก็ให้เฮ็ดกินโลด ถ้าเราไปเป็นลูกน้องคนอื่น ลูกน้องแบบว่าเออแบบว่าลูกน้องคือว่าเราเป็น ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับเป็น แถวอ่ากรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะอยากกินหยังก็บ่ได้กินพี่น้องก็ต้องอยู่ นำกฎ เออเพราะว่า ของเพิ่นมาขายก็ต้อง ต้องอยู่ในอ่าในร้านเราก็ต้องเวลาเรากินเราก็ต้องได้เขียนเบิกพี่น้อง กินข้าวก็ต้องได้เขียนเบิกจานเท่านั้นจานเท่านี้จานหกสิบบาทบ่คันว่ากะเพราก็จานหกสิบบาทไข่ดาว โอ้ถูกครับอยู่กรุงเทพมันถูกแรง แต่ละเดือนนี่ จักสิห้องเช่าจักสิซื้อข้าว จักสิซื้อกับข้าวแต่ละเดือนผมสิซื้อไข่มาไว้แผงหนึ่งแล้วก็ ซื้อมาม่ามาไว้แพ็กหนึ่งมาม่าไว้อ่าไวๆนะพี่น้อง เอามาลวก มาลวกแล้วก็มาปรุงใส่เครื่องใส่ ไข่ครับพี่น้องใส่ไข่ใส่ผักซื้อผักมาไว้ อยู่ห้องเช่านะพี่น้องเนาะเข้าไปเดือนแรกก็ห้าพันห้าค่ามัดจำรวมค่ามัดจำยังดีครับพี่น้อง เดือนหนึ่งก็ตกค่าน้ำค่าไฟสามพันบาทครับก็ถือว่า ถือว่าก็แพงอยู่สำหรับ สำหรับผมเนาะ แต่แต่ว่าสำหรับคนอื่นลางเทื่อก็เพิ่นก็แพงกว่านี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราก็ ไปอยู่ก็นี่ถูกถูกอยู่ครับถูกอยู่ผมว่าเพราะว่าก็ญ้อนว่าติดติดห้างเลยพี่น้องติดห้างยัง ตกเดือนละสามพันปกติเดือนละห้าพันพู้นที่ว่าหมู่ผมพักเนาะ ที่เขาเฮ็ดงานน่ะ เดือนละห้าพันก็มีครับพี่น้องครับโอ้แพงหลาย ผมเฮ็ดงานเดือนที่แรกเดือนละหมื่นสองพี่น้อง
รอแฟนพี่ก่อน
เดือนละหมื่นสอง เดือนละหมื่นสองเนาะครับเนาะ เดือนละหมื่นสองหัก
สวยนะ
หัก
กินแล้วมันอ่อนหน่อยนะ
หักอิหยังวะนะมันสิมีหักอิหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องผมก็ลืมแล้ว หัก มื้อหยุดเนาะมื้อหยุดหักวันละเท่าใดวะ คันหยุดวันละห้าร้อยครับหยุดวันละห้าร้อยถ้าหยุดเดะ เพิ่นสิหักหักวันละห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแพงเติบอยู่ ผมว่า เฮ็ดงานอยู่หั้นเมื่อยบ่ได้เงินบ่มีเงินเก็บเลยพี่น้องเงินเดือนออกเดือนละ ลางเทื่อเดือนเดือนหนึ่งน่ะผมเหลือเหลือสองผัวเมียเหลือห้าพัน เพื่อส่งให้ลูกอีกส่งให้ลูกก็สามพันลางเทื่อก็เดือนละห้าพันให้ลูกเลย ช่วงเฮ็ดนาเนาะช่วงเกี่ยวข้าวเฮ็ดนานี่ ลางเทื่อก็หมื่นหนึ่งพี่น้องครับตอนลงนา เกี่ยวข้าวก็ต้องส่งมาอีกหมื่นหนึ่งจ้างเขาเกี่ยวข้าวอีก เรื่องนี้เราก็ เราต้องช่วยสองฝั่งเนาะทั้งแม่ผมแล้วก็ทั้งแม่สาวนุ้ยนำเนาะเพราะว่าเราเฮ็ด จั่งใดพี่น้องอยู่นำกันเราต้อง ปรึกษากันเด้อพี่น้องถ้า ถ้าพี่น้องแบบว่าเออเนื้อคู่แบบว่าพี่น้องมีผัวไทยเมียลาวคือผมเนาะ ที่เราอยากฝากเงินไปให้ให้พ่อให้แม่หรือว่า ให้ ญาติพี่น้องยืมบ่นี่ต้องปรึกษากันดีดีครับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องปรึกษากันดีดี เพราะว่ามันสิผิดกันพี่น้องครับ ลางเทื่อหมอ สำหรับผมสมสมมุตินะครับพี่น้องเอ้อหมอผัวเพิ่นบ่อยากให้ หมอเมียก็ต้องให้แหล้วเขาต้องส่งมาให้พ่อให้แม่ แม่นเราก็อยากเก็บอยู่ อยากเก็บก็ต้อง มองคนทางหลังที่เพิ่นท่าใช้ที่เพิ่นบ่มีไผหาให้ใช้ ที่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นหาใช้บ่ได้หาใช้ก็ได้น้อย เราเป็นลูกเราก็เบิ่งเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะ เราดีสุดแล้วยังพ่อแม่ยังยัง เราเฮ็ดได้เราดูแลได้เราก็ดูแลพี่น้องครับ พ่อแม่นี่เป็นผู้กำเนิดเรา ผมบ่คิดเลยเด้อ พ่อแม่ผมเด้อผมสิเว้าสู่ฟัง แม่อยากได้เท่าใดพ่ออยากได้เท่าใด แค่เพิ่นโทรมาหาผมนี่ผมบ่เคยขัด เรื่องเงินเรื่องคำเลย ถึงผมสิบ่มีผมก็หาเบิกหรือว่ายืมหมู่มาให้ก่อน ดีดีผมนี่ดีคือว่า เจอแต่คนดีดีหมู่ก็ดี หมู่คู่ที่คบนี่ดีเบิดซุคนเนาะพี่น้องเนาะยามเดือดร้อนเดือดหยังนี่แล่นหาไผได้เบิดนับแต่พี่น้อง นับแต่พี่น้องพ่อแม่ อาวอาซุคนโทรหาปุ๊บปั๊บนี่คือว่าได้เลยครับเพิ่นช่วยได้ซุอย่างซุแนว ผมดีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเกิดมาแล้วผมเจอแต่คนดีๆถึงผมสิบ่มีถึงผมสิทุกข์จะยาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเริ่มต้นกันที่
แต่ผมก็ยังดี ที่เจอแต่คนดีๆมาได้เมียก็ได้เมียดี
ราศีเพชฌฆาตเปล่งประกายและมุดฮอยลุนเดินหน้าสร้างสถิติในพรีเมียร์ลีกและมุดฮอยลุนหัวหอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มที่จะตอบแทนบุญมหาศาลที่ต้นสังกัดให้มาค้าแข้งทำให้นะครับโดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองหลังมีชื่อบนสกอร์บอร์ดในแมตช์บุกเฉือนชนะแอสตันวิลล่าเกมลีกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ฮอยลุนเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดคนที่สองนะครับที่ยิงได้ห้าประตูติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังซัดหนึ่งประตูบุกชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากหาอยากสร้าง ดีครับพี่น้องครับ อ่ะเนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวก้องก็เออคือว่าเมื่อยแน่พี่น้องครับ ก็สิชวน เอื้อยปิดร้านแต่ สี่โมงกว่าเลยเก็บของเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิซอยเลาเฮ็ดอ่าเตรียมของจักหน่อยครับเพราะว่า เราสิไปขายมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าครับเพราะว่าเราไปขายตอนเช้าแต่ดึกเดะ ตีสี่ครับเราตื่นตีสี่ผมก็มาตื่น ซอยเลาบางมื้อก็บ่ เลาบ่ให้ตื่นเนาะเลาย้านน้องเมื่อย เพราะว่าผมสิให้เลาเฮ็ดของให้เลาไปขายนำ เลาก็ขายของให้ผมไปมื้อละ
ซึ่งหัวหอกจากอังกฤษย้ายจากอตาลันตามาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดโดยในช่วงแรกๆนะครับปีศาจแดงได้ซัดไปห้าประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแต่ไม่สามารถส่งบอลเข้าไปซุปเปอร์ตาข่ายในพรีเมียร์ลีกนะครับจนโดนวิจารณ์อย่างหนักอย่างไรก็ตามนักเตะสามารถปลดล็อกตัวเองได้สำเร็จนะครับเมื่อยิงประตูในแมตช์ชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อสองในพรีเมียร์ลีก
สี่ห้าร้อย หกร้อยจั่งซี้พี่น้องครับ เพราะว่าผมเอาของให้เลาไปขายเพราะว่า ผมต้องเปิดร้านให้เลาเลาก็ต้องเอาเอาของไปขาย มันได้มาตื่มกันนะพี่น้องครับ เอาของ มาขายให้มันได้ตื่มกันปกติผมจะเอาขนมขนมมาขายในร้านให้ลูกค้า เพราะว่าฮ้วยช่วงปีใหม่ได้เงินหลายพันเติบเดะพี่น้องสามสี่มื้อ เพราะว่าหลังปีใหม่คนคนเขากลับลงไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเพิ่นก็แวะซื้อของซื้อหยัง
ช่วงพักครึ่งเดียวจากนั้นฮอยลุนก็โชว์ความร้อนแรงมาโดยตลอดหลังจากที่สามารถ
ไปฝากผมก็ได้จังหวะนั้นผมก็
ประตู
เอาของมาขายนะพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องครับ
โดย ล่าสุดนะครับก็ช่วยทีมเฉือนเอาชนะสิงห์สยามที่วิลล่าพาร์คสองประตูต่อหนึ่งและที่สำคัญก็คือขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่
จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องกดติดตามบ่าวก้องให้เด้อพี่น้องครับขอบคุณครับ